ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับคลาสฟรี The Science Achievement นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้นะคะมีโอกาสได้เข้าคลาสเป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่พี่โอเปิดมาไม่รู้เกือบเปิดมากี่รอบแล้ว แต่ว่าเป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ได้เข้ามาเรียนในคลาสคลาสนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ไม่เคยทำยกตัวอย่างเช่น การไลฟ์สดนะคะ จริงๆการไลฟ์สดอ่ะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะไลฟ์เหมือนกัน แต่ว่าว้ายลิ้นพันกัน ก็คือการไลฟ์สดเป็นเป็นอีกเป็นอีก checklist หนึ่งแล้วกัน ที่เราอยากทำเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะคะ แต่พอได้มาเรียนคลาสนี้แล้ววัน day one นะคะ ที่พี่โอบอกว่าการบ้านก็คือไปไลฟ์สดนะคะ เราก็คือแบบเออยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ตอนนี้ดำเนินการมาถึง day two แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ ที่ได้เรียนรู้สึกว่าเออ มีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่เรายังไม่รู้แล้วเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ไปต่อ